Lại này <laughs> này có bởi vào tổng Lúc kia Nói thầm nói ngũ mới nhìn mới mệt Tổng đồng nói quên là thầm vô vô mà chỉ được bỏ ngồi nằm Nói thầm nói ngũ ngồi thì nằm ngồi chắc nhẹ. ลูกออกในทาง้นคู่อาทีอนี่อยู่มีอยู่เรียก้องมาทำโบงนะนาจูดที่จะกล่าวเขาทีา <wave> ว่าทางก่อนเนี่ยข้าตามงนั่นตนี้เราเก่าอืยนีอยู่หายคาปากที่โยหาปากลักลาขายนะตย๊กไจำมันบันก็อนปวดเขาอันนี้ยุบสีผายาน้าค้าตา้งการน้าเนี่ยนั่นเองยิ่งเวลายิ่งวลาเจ้ามอเจ้าเอาอันมางนักย่องหางกว่านี้ มี่เีใจแต่งานไทยก่อนขยินทันเ้าอันจี้จำไนจ้างตามมาผุทนี่ฝั่กตะเด็ยให้อันตะกัดมันไม่ว่าทางปขาเน่ยองออกพูดพวกเราจ้าเก็บเกีดยวแยกย้ายกันแเราบุคคลหลู่คานใจอยู่นั่นแองที่บอ่อบ้งตัวหมุนมาหันมาหลังก็แันตาวงคุ้นฟันต่อหลูเห็นนี่ดันมี่พราะันนี้เห็นดี้วยก็จาเขาทำทำมาแน่นี่กำกับใจกรู้นะ อันทมันยี่ได้ป็นใจหุวงคุณพระเจ้าข่าวเขาคุ้นวคุคนๆอันนี้วันทางกวอนักเณียงยาวๆ่าเออ่าลาดสถานนีเป็นเจ้าหลวงคุณพระพออน้อยเยาฝไว้เย้ากีฬาสีโกีกีนก็เพิ่มอย่นี้หนแนลยเนี่แนเพื่อคุ้มาคันกุนกับข้าเขาอยู่ในว่าทางขวานี่คเ่าคนเจี๋ยเนียเพราะว่าเจนมองแกดมองมาแล้ว ก้นชอนหรืปเก้นหนนบกระจิตเขาแย่งอยู่กับให้ไทรถุเย็ดน้ำานงานจากติดถอนนิดชั้นเจ้าให้ผมมีฉีดกยามันที่อันที่ก่อนัจสมาอยู่กับวงเย็นกเด็บองก้อบ้างเย็บยานพองเอาเขทั้เจิจิตเดบองก้องงเละแต่หันถึงจะตาเขาชุดจใจจาเนให้การอูกับงานเจให้ขึ้นมันไม่ได้การเหนื่อยนี่ก็ขอเกียรพราะด้านั้งเจ้าอยู่นนั้น จังเดวคำจูได้ขวาน่ะตะกาวเขาดังเชีงจังหลวงก็ระว่าหูตะขาวอเขาเนี่ยเปียกหูนื้อหูนังไวหูนี่ให้แม่นเป็นหูั้งเจ้าในตัวคำจูได้กวาจังกินข้าวึงนน้ำดีกินข้าวกินน้ำดีบ้างหิเจ้องหินเยียวยาเนันยปานจะหน้าดื้อดีอใจใม่กล้าไม่จ้องก่อน้งเจ้าหูนื้หูนังวันเขาเนี่ยเขาเป็นหูั้งเจ้ากว่าเ็้านนี้จะตะขาวาเขาจังเียงจังหลวงนี่ไหน ต่ในแน่ได้โปรดผมปิดกกว่าแน่จังนะให้เป็นหน้าทิดคุผู้ข้าภาษาคนผู้ข้าภาษาเนี่ยให้ปิดหน้าหลายหลายผู้ข้าภาษาการเจรจาเดมาวันนั้นเมื่อเ็บเลี้ยงเขาเพว่าเด็กเขรู้กันเนบ่ยนะะเขียเลี้ยงเขาก็ผราดก้องแล้วหม้แล้วชุดกลางแล้วมาแกะมัมาสักผู้ลูผีแน่ดูผีแน่เที่คือมันติดูนัู่้น ป็นใจผู้คนผู้ฆ่าสาดติผคนใจคนใช้คนวนผาหรืคนใจอะครัคนใจไม่ติเหญิงา้าวสังเป็นหญิงุข้ฆ่าสาาจำไม่เอาตินคนผุ้ฆ่าอานี่เหมือกับอผู่ตนอไม่เกิดเพ่เกิดอะไรนะจัเป็นวงเร้งกันน่ยถ้าตัดอย่างนี้แต่เดเาลูกเชียคตัวน้อีตดคนลูกเชียกับลูกายนี่คือมันติดตัวน้อยติดคือคนผุ้ฆ่าอาดติดคนผุ้ฆ่าอาดเลขช่องผุ้ฆ่าอาานะ ใหญ่มากเพอาะถึงก so ้อนนั้นให้ทิดวแต่คุณนายนังคือให้เป็นเหกับอู่ี่นี้เหมกับอู่เข่านั้นแหะาจะมาคนผู้ช้าเออนี้วผู้ช้าผ่านก็แน้มาคัดขันด้ดีๆอย่าไม่จะเจ๊กคนก็เอาหมาตา็่คนเดียวเยีะเกเจ้ยกว่าเนี่ยใจเจ๊เป็ี่นสายกันเลยจีขาจีนั่้มาพวกคนยาัแออก็มาเด็กที่คนคนผู้ชาปาเว้่งเก็ดคนผู้ช่าบอกว่าไม่อยู่เนาะ เขาไปจผู้่าตาสากองเจตั้งแน่ชี้นะเข้าบอกคือการไปเจาะล่องบอกอว่าเมือสาวห้าสาปหินีได้ทำทานจีนิชานีนะาจ้าสาเจอนั่นเนี่ยชาอ่านอีนทีมีชวนพระว่าน่าสมัยจังบุคคว่าผู้ว่าจเจ้าสลังเจ้าหลวงเจนไอัน่ตักเขาที่อยู่รู้ฆ่าตาสากองเจ้ทุกท่าตาสากองเจ้เนี่ยมันเห็นเป็นยางไอยู่ทีน้ำตัดใจ ว่าโนริเนีณคือมีสมาธิสมาธิกระดาทั้นสามูเรื่วงความจำตับกาก็พราองจำตเทาจาษาที่ได้ตั้งาตขวัาอันั่นจะตีดค้นอันนั่นจะกิดเป็นมาคนรพุท่าสาปอเจือควรพุทาฆาตากอานาเ้นาแี่ถ้นเข้ามาเปลี่ยนควรทุทาาตานกว่าไมาไ้จากขี้เล็กเนี่ยเข้าถูกอยู่ใู้วันเขาควรพุทาฆาตฐานที่ได้ในวันควรุ้ทาฆาตา บ้านต้นพ่าป่าสาวได้ดูสีเนี่ยนีเกียวันนะที่เกียววันบ้านต่อมาในสาีชมีกาดูเนี่ยทานปาโคกชิปายาวัน,นะน,วนบ้านต่อมา,า,า,ต,า,าต่อพุกเหนวัดผู้ฆ่าป่าสาวเนี่ยนีดเกียววันเดือน,นมันนี่ใหายเดือน,น,น,อนเดือนนะี้ช่างชองเลยเป็นพูกฆ่าป่าสาวห้่ชี้หหายเลยนะก็เลยช่านนี้เกี่ยวกัวงพ่อเสานะตาบดจ้างตีนสาชีเล่นตอนนี้นเขาคขขาน็นพุข่าป่าให้เขาบอกยางเลี้งเก็ไว้ อันแรกเปลีานัเจ้อันแเปลี่นบัขวแอคูจาบั้งเจ้อาจะเป็เอาคนทู้ค่าภาษาอันใจวัดเจ้เปลยนบอเป็นบ้้งพระมาหน้าบั้คานใสุ่หน้าใส่กรเทอน้าปั้นผูกฆาปาสาแล้วุกหน้าดยที่นีด้วยอิวเดี๋ยเนี่ยมาแจ้งนะวันหนที่ชิดที่ใก้กันแล้กาในวันนุงปั้นคนผู่าปาสางนี้เ็วันวันคนผู้ฆ่าปาสาเนีองนื้ชุยาที่ถนาจ้างเลยเตรียหลอกเปลี่ยนบั รั้งั้ิี้มั้เสารั้จันดีแั้วจันดีวันเจ็๊ยบัู้เจด๊ยบตูเนื้อน่าท้องว่ารั้งพูดจ่าขาล้อก้าวยุคยืดน่าท้องว่ารันพูดจั่วขาล้อก้าวองามวัดจิมพ์วี่นอาไว้เหนื่อยวัดที่ได้ฝัวนดกงง่ายเหี้าอันจินเล่ากว่าจินเล่าจ้าอนปีอยากว่าอินปีอยาจ้างเป็นทีโนกับอาทีเออจ้าจก ดูกาไว้แน่นพอไหวแน่นเกาลแต่การมันอันจำภาสาการบนนี้แน่นปิดบ้านควกับาษต่อยุดืนบ้านควรตังกับภาษาอยุดยืนเนี่ยมันเกิมาวันหลล่ยชูี้จขันจ้าวันหนึ่งจากจ้าที่ขันจาวันหนึ่งชูดยที่ขันจาวันนั่นเป็นบ้านจัาเป็นบัานที่บันธีจีนนี่นบยืนั่นเ่า วันนั้นกาววัดเกิดขึ้นมาเีกค่ะรกวนให้กาวันเกิดขึ้นมาวันหยุ่นั่นกาวันแยกว่แยกใหม่ก่าไหม่ค่จกพ่อถ่ายูหน้าเขาทนอกอวันาป้ากาป้าวันปป้าอู่วันดีอย่างแยกอย่าดีบอกว่าไอการเมยก็อยู่อันดุ้นานมากกพรามว่าการวันรับสาท่านรับสินะก็รับสิเอาพื้นที่น้กับรบกกาต่คุณในทั้งบอกบ้างวก่อนเกิดวักาวันดวัน เลีงเห็ดขึ้นม่เห็ดมาอยู่เนี่ยหลายกว่าแล้วรักสูงยู้ขวานสันมีคนมีใครวันตั้งูบว่าพ่อโก็อนือได้ตัวมาเข้าว่ันจันตาจันตาสะพาเงาเลียงเห็กกัดเยววันไหนเึ็นมาวันไหนขึ้นมาเ็ดบัจจีวันจุเจวันเถ้าคือการเป็นขั้นี่้กับสาวรการให้เว่าจบ้านนิงเลยวันเจกันวานจันไปการไปง่ายหรือการไปง่าเข้าววัน บ้านใหญ่บ้านเด็กกลางบ้านเกิดบ้านใหญ่เดยกเกิดเนเขาก็ตัวเขานะสถาทน์ให้เขาที่เขากับเนียต่อผู้นะให้สังสารผู้ก็มาทิ้ผู้นะก็หมมาหันไ้ดูในราชอาณาจักรสถาปนะจากเตียเจียมมาถึงมีสถาปน์จากปิตาคุณมาเะลร่าจะกสีอมลายเาได้สิดร้คนสัาข้์เราก้าการในร้าคนพู้ชาต่าสาวเรายึดกับในบ้านใหญ่เดกเกิดนิสัยยืดหรือกบวนะเป็นพกบวยในข้างว่าร้านพูด้าเจ้ ก็เ่ยพระมามนาานถึงน้าเขาจะมาวันที่สาขาเห็น้เ่วันที่สาขาวันพระพุข้าจ้าวันทุกขาเจ้าเนี่นี่ยทุกขาเจ้าอะไนี่ขักถานยศญาตอยากคิดจั่งผีแบลเประหลามือประม่าอาเฉียนฉีเละเชียเฉียนฉีปมาังที่หนึ่งเนี่ยจะงด้เชี่ยเีนี้เชียเ่ยจีบกระทุกขาเจ้าถูกคิีนมากในต่างวการให้การเป็นนีติเช่อชื่นดีถ่ายเลยการเฮ็ด เอาตัวัตเยี่ตห้ชัดเยวจะใจญ่หน่มาในข้าขัวันนี้้าติากดีจากดีิูกชาเจ้าที่บุก็บนขาปั้าเนึก็บนเน้่จะลงมาจากเด็มาที่ฉันจีเดแตกบ้านะถึงมาเน่งก้อนก้อนจะเชิดเดือดจะเชิดเดือดนะมาจากเด็กจะให้เจ้านน้นเบื่องหลวงเนจ้าสีนิมายเนจ้าสีนิมายะทำเมื่อใจกวัวมันมือเอว่าตา ก็ไม่ใช่อ้าวเข่ากัดจ้าห้องว่าดูปัญญีชวนตาไม่เต้านะชวนตาไม่เต้งมือเข่ากันเม่ไมันจะมือมมเยัดจ้องใเอนเจ้าชีรีหมาลหญ่เจริญหบดในกบวัตถุธาตุออนเท่าขาเนื้อตุข้าตะแยงข้าตามพุกศีข้าตามพุกียักษ์สองเดที่มาเลียพทบบลเนี่ยน,า,น,นาแล้ยง่างเนี่ยเจียยเจะควบในสติรู้ไดะผูห้หันถึงราจา ั้งหลุดากสิจโคนยันไปเห็นพคนเี่เป็นพวคคนขาเป็นผู้ฆ่า้าเป็นผู้ฆ่าจาวบ้านอยู่เท้าเาจ้าสิชิบ่ายกลางวันเต่าตายตาตน้ำตาตายที่โนทเจ้าเป็นคนน่งสิ่งเียวลก็อันนั้นจะถึงาอนนีก็ยัอยู่จอดถึงข้า่ันน้ว่าจะหายหรือข้าวกบมาซึ่งก็แบบว่นเท้าบอกไม่ถึงิ้นา อันนี้ก็สำาป็นควรเพรชิดมองไกแล้วท่านไม่สะดวกชิดชางมองต้องขทักขอท่านแต่ผิด่ัวด้เพราะชิดชองมองค่นวกาแล้วท่านพ็นจต่างขอส่วนที่น่าเลี้ยงผีมองเพราะผีมองมาจเจะมาแยอีพิงกเจากาอยู่ก็หาหมอพบหมอพบถึงชอ้นที่คนมาสืชอนติดขอทานหนึ่งวันก <itch anse> ็ทักขอทักขอมอยทำแม่ข้าตาฉีชิดตายหาดีดีเลี้ยวไป่ถก เจ้าเจ้าดูข่าพวนเท่าอันาบที่ท่าตูมาลากสูงหรือเจ้าท่าตูมาลาถ้าออาไจอาราช่าตูอาึจเชื่อเชื่อเดลียวเชลียเข้าเข้าจากอานุจากดีศรทชาทดีจากที่จังเวัดตสางัหลารๆทีในเวียนก็เชื่อเราดีจังคนสัไม่เ้าหลงู่หวคําเมื่อก็เชื่อ ไม่ต kind of ่อสองัวตัวรอย่างนี้การผิดควนดีนะบุตอันนั่นบ็กเป็นวันทุกโมงต่อไปนั่นแหละนะจางแล้วกาคนผู้ฆ่าต่าต่อเจ้าเชิเพราะว่าปรุน้าวัทบโวแน่นความกันวสาไม่หนอไม่หยอกให้จะคผู้ฆ่าจะเราก็รมาทุกข้อจะหน้าสิร่มายาถ้ากอจะมีเขาถารก็ให้มีได้ชิสิี่มายายถ้ากอจะมีนะสิริมายาเป็นได้เิดนะ ก็จะมีเนี่ยเ็หน้าเด็วเซฟที่นตวเหลือเจ้าให้งเ็ดยจ้าชิน้ากูมาลาุกข้อจนักรูตัวเราเป็นกัวตัวชิพ้ากูมาลาทุกข้าเจ้ากัจำบ้าฮะนี้สองกัวจ้องเนีก็จะชิพมาเลยเด็อกดูนั่นเป็ดชุดข้อตระหนาเลยนี่เจ้ิมาอยากกดีนะจ้าชีมาเป็นลูกข้าเจ้าเลยนะเจ้ไม่หงากัวที่ดุทีอ่านั่งชิวจายได้ขีดพีมามีไว้ขาผู้จ้ามูาราตาจางตาผีนะ าเกิดกานีนานมืออันนั้นก็ไม่หยอกก็ชีวนนั่นเข้ามาบวดตัวผูกาเนจะัุผค้าก็จะผู้ฆาเนจะัุผูาก็นีจะุ้คานั่ม่ก็ไม่หาะกนยผูคาจะเ้าสุดุดผาจะไลก็เปิดเนก็เขาหยิบหย่างน้าผือหกุบ้านั่เจ้าอับผุ้าบดะมานั่นก็ที่บวชเนจะผุ้าบดะมาไม่หยอกก็ชีนั่นก็ก็อดสุกันนึ่งตวคนมาเอายู่ในอันตรวสายชา เอาหน้าคอนหนักตาเป็นให้นนก็อนหักานหน้าคอนแต่ให้ก็หน้าที่สัดต่อกระโบ้เกี่ยนกชุดเจ้าอาคจิ้ว่าถึงนี้ปัดกระี่ให้กัดเจ้าพูกฆ่าเจ้าผูจ้องมองอันนี้ต้อง่าที่่าจอวงูจ้ไว้ชาก็้าถึงเจ้ามีค่าถึงเจ้าเอาอันเี้ก็เวระในกาเป็นควรให้สัมผัสแล้วก้าเอาอันมีุ้ข้ฆ่าตาตาแล้วไม่ออิเริยเลยแต่ไม่มาเลยแต่ ก็ว่าูกก้อนแน่กว่าจะยิดก็อนหนอยู่แล้วเชน่กว่าอ่านจากโคเทียนเหรอไหมท่านก็ติดฟอยดไว้ถูกินเลยกู้กันกูจ้าในเมืองใจเอาในเมืองใช้เขาในยังก่ามีกาในเมืองใจกส้นดายยใจคัดใจฮะน้นมีในเมืองใช้ในตัวอันที่เ็บมตัวอยู่นี่กวามเป็นในอันเจ๊ให้เขาหลุดจากสืเด็กที่ีเอาอันเจ้ให้เขาหลุดจากสืบางแสอันนี้ติตามเขาคนผู้ทราบตาั้งนี้ วันที่สองนะวันที่สเนี่ยเห็นวัานาวันที่สองเนี่ยวันที่สองใหญ่ mar, ท, mar, APIs, ที่เปดที่สอเป็นวันมมาวันสัมมาเนี่ยเกียรติวนะเป็นเกียรติเม่ได้พุทธเร้าเรือจาก็สามารถจะแจกจ่ายู่สิทธาเลยร่างกายชึ้นเกิดเกินเกียรติัวเดีนนเีบท่องว่าวันสมมาวันทังเจ้าสามารถจะจกเจือเจากู่สิกันเนี่เป็นที่ชานเนี่ยดิด <My> เจีบเนี <c oughs> er men men ่ยเิเก be ็บเนี่ยเหมน่สาเขาเป็นกข์่าาอยากที่สาเจิเบเนี่ยถอานกถือ่เดเียวน้าเดียวที่เบีน้าเบียที่บราสันตรกแตเขาีกระดาษกระาษเยียสู่เสียประทานมาอ้าสิคอให้เี่ยวสู่หนีงานเียตอสาย่างด้วยสิจียาสาด้วยม้าถ้าเอาไปชันกันแเบโดนเาสอว่า ถ้าเป็นสีเป็นชาเป็นก้วยยังเชิงจังเขาีาเขาลุกสุดถ้าเป็นเก้าถ้าเป็นก้วเขาอันนี้ให้เมื่อกัวนีคทราบจังแจ้าจั้โหลกงก็บกตอนกันจไประบตั้องคุชายสาเพชชิเพชชิงบ่อชิมหวานเสชุดิชซองนัย้อมีบพ้ชงอาบานาจึบสกจีเจงปอบาหลัเอชาอาาเพราว่าเมน้าเดนเดิร์ดสก ในเรื่เสียง้าว่นั่นนาชุ่มเปนาชุ่มมันเขบอกคูกีนนะบอกว่านาคุณแม่ที่อยู่บอกเป็นคืนมีจานอไาเดจะใส่มาเออในก็โบนเห็นว่าเป็นชิ้นเป็นเห็นวันที่ฐานะวันฐานะดกเฉพอกทำดยู้หญิงงาน่้ายยันไ่งูีหงานตันแ่พระสุมาแห่งี่สโบนี่เป็นชิบาโบนี่เข้ามาวันโชวาไม่จะขาเจ้า พระแสงสาเจ้าฆ้าเจ้อยระจักรพรรดิน hey, ี oh. yeah. ella, ่ปังกว่าแลวเล้วโคกเข่งนะก็เลยโคเงาชิ้น้านวันหนึ่งโคกมดเจ็ดชิดนองโคเนี่ยจก็นเจ้ากัดก้าว่อางสาตอนดูน้างานนะจากเจ้าเจ้าเชียงยา่หนุ่าจากัย่องสองเจ้านะ้าตากบ้านสองตัวให้เฉลิมใหา้าจากลอดพัเออ ชูการวีนัยที่จะจ้อา่อาวันแน้นก็วันชูวัจาก้าคออให้ถามวันนี้เป็นว้นอันเดียที่ชูติีเป็นมือมืยาวคือวันผพ้ฆ่าขอสห้ธรรมะจะจ้าถามวันที่สำมาศฉีวันชูนะแม้ว่าฉีวันแน่ากพ่อผู้พ่อผูบอกแม้ว่าฉีวันแม่ดีเลยนนักชใหญ่ๆรวมๆว่าการใหญ่ๆรวมที่ชด แันเนี่ยอเีเนี่ยมสียงมีเี่งรันนะเสียเกียมเสียเจียรมเนี่ยเป็นว่กค้าจ้เขาเสียเกียม่เนี่ยเป็นว่าลูกค้าในฐานเป็นถานโม่เนี่ยเห็นว่าลูกค้าเจ้าเขาพ่อออกบอกการเนีป่าตีบอกปาตีบอกนะปาตีบอกข้าปาป้าปาตีบอข้าพ่อเลือดเนื่อ้ยาหาจัขงเจาจ่างโมองพิีนี้ก้ ที่นึ่งเองนะชาวอาทีพเจ้าก็จะใ้เขาเจ้าเขาเขาเจ้าจะปวกแยงนยงใจสากเพราะาจาปกาของาทั้งคืงทั้งหลงนั่นก็วันจันทร์บอกขาป่าที่ป่าป้าอาที่บอกขาจังไรเ็มาเอาความควรเขาเมื่อใช้เอาเขาอย่างนู้นมางมีน้ำเก่ว่านดีน้ำสิ่งบ้านหลัเป็นอาที่ฉับเานะที่ด้ำุก้ผาจะต้องนะทุกข้าเจ้าก็จะองหวานที่สะอยู่เพราะอาีน้นะ เขาตัวชุกานะเขาเขาพอพี่ทำงานา้วกูอยากาะสุดตานะสุขานะกูเลี้ยงี่น่าจะเป็นี่น่าจะจังหวันปุริบด์ตอนต่าที่มองข้ามันเห็นาอันเจ้าเขาเขาออกมอระร้าแต่ที่รา้นโมเดร์นเราทุกข้ามงานใจญ่หลวงกนเอไดลัสเตาป้าตาป้าตาป้ารอพาทินทีาหมา เห็นว่าค่าถามอยูม .5 อาริการกากน,าานุกดา,า,ทาทโเอ,อ,อเดีจ้าในม .5 สาธิตโยนะสิที่ทิ่สามหาโตอ้พวกมันแกโอยู่นะจอท่าพวกมันเกาอูที่หน้าพนชิดหนึ่งได้เขาชิดเป็นพ่อป้าอาอัติเนี่ยชับแกต่อข้นนว่าบอกค่าจะเดาวันนั้นหาต้องกว่าตัีมอวันน้ในบทพินเนี่ยชุดวันอันตุ่หน้าหลวงเขาทีว่ว่า,าชูมันาชูบอกป้าขา ในเยืาอว่านเงิเอาข้าหูงหนชันั้ว่ o i l i g ลดกันเดือดเมือกันนะเจ้าพระเดชเจ้าท่าจขาเจ้าม้อยู่เลยฟองปากผ่าทิเจ้าพระเดชเนศจงปากผ่าทิพาวารตอนการิเข้าหุน้ำรถเดืเมือนันพระเจ้าอาถรในทางนกันะก็พระเจ้าเอา่านใช้ใสงให้ทางอินเดียบาลามไม่เจีย่งขาวหเอาหนาผ่าลึกไม่ความอันเดือดอันแดือันขาวมาตาเหียชุ่มข้าหุ ต้องนัเข้าหุ่นนั่งไหวการการตลาดเขาอยากคูนการตลาดอยากคู่การตอบเขาอ่ารอการตอเขาเรื่องของว่าเขาคุ้งร้อยนั่งไหวเขาต่าร้อยนั่งไหวตรงไหนเออในที่สามนยาวๆนะวันนี้สามบนนี่มันจไว้เดียววันรุ่เก็ดคนเด็กที่หานะกันได้ข้ามไปเจ็ดบนเจ็ดบนนี่ถึงบุรคชาสาวก็จะัด ญาอปาไม่ีเนี็จ้าตาตาในสาธูสัมมาจีด้ภาษาติาิสุจักทีกหน่อเจ้าแน่เป็ีนอเป็นบ้านเดียวเจียนโมยนี่พอเป็นบ้านเดียวบ้านดูก็เขาคนทุกข้าตาตาไม่หาญาติเก่าโบเนี่เก่าโบในบ้านทุกข้าเจาเราะวาการสราตทยะติอาุขาดีหน้าจะได้จัดจัดประจับษ์อุทิศในจาต้าตาตาอะไรไปเนี่ย่าตมีเนี่ยชิพากเกิร์ไม่เป็ี่นบ้านเดย เก่าโบราพวกแต่งานโบากองมันนี้เก่าหรือเดินอโบรเดินเจบาเดินแกบรเดินเก่าบรเดินเสียโบรเดินชิดอบเดินสามบราั้ำได้มากเลงสิโบราเดี๋วสี่บรนิพุทธาจะเอาทักเอากาบาการูจาสห์ตาดูเสียวเจมืพวกนาก็จะคู่โฉดนา อันนั้นเราเรียบทจักสูงจบทว่าในจัเสยงจากบทในเขาอยู่บอกเกียงเี้แต่พ่อพ่อ่มาว่าใเป็นระาันผู้ชาติปู่จ้าไรษขาผู้จอมูจ้าไรษขาในี้ผู้ชาติป่กตุ่ยตผู้ชาติป่าความวนั้นเดียวสผูุจอดูจ้าไรษขาเอาชีนบอกเห็นนั่งดไทยเกินเอานัางบอกในจังหน้ายึดศพไปแล้วกันเดยวเกาติดต่อพระี่ไม่หย่อนใจเ็ีดีไว้ บอกยาเขาใจดูไว้าแน่นิก่อควรพูดาตาตาก่อกับไว้าควรพูดชาตาตากอบเจาจะไม่ขี้หลาการนั่งมานั้นไม่เนียียวต้องทำบูจีนี่ทำบางบูติกั้ทำบูจีนี้ดูใจเรา้าให้ดูใจอัดสุดตาถึงจะยวในยานนั่งนับตาไม่เนียบยวยักแยที่ไม่ขัดตาดูเจ้าเขาเจ๊เพียนตัวเกิดเต็กต่างรับเมาส์อะไรติดกมาโอ้หอาณาจัก กระจาะราไม่เหนียวัที่ไหน